สวัสดีครับผมพี่น้องฟองปลายสุภูสุคนครับ เยี่ยมมากอีกแล้วพี่น้อง นะครับช่องเอสายลงพี่น้องมา มันจะพามารีวิว เจ้าเว็บปีศาจนะครับ ลูกเดิมนะครับ แต่ว่าแลนเป็นแลนนะครับ หรือมาเจาะให้เบิ้งว่า เจ้าของรถเพิ่นเฮ็ดอหย่างเนี้ยนะครับ ไปมาเดี๋ยวมาเบิ้งกัน อันนี้ก็จะเป็น อิหยังครับนี่
อันนี้เป็นฝาครับผมเฮ็ดสีฟ้าครับเป็นสีแดง
อันนี้เป็นสีสเปรย์ป่ะครับ หรือว่าสีพานุคต
แม่นครับผม สีสเปรย์ครับ
สีสเปรย์นะครับ แล้วก็เลื่อนป่ะ
เลื่อนก็เป็นเลื่อนเดิมครับผมใส่กรองเลสครับ
เลื่อนเดิมอ๋อ เลื่อนเดิมกองเลียดนะครับผม
แม่นครับ
ขยับไปต่อครับผม อันนี้ปั๊มล่างเขายังครับ
ปั๊มล่างบ่จักครับ แต่ว่ากอบครับผม
<laughs> แล้วก็จะมีจานเบรกนะครับ จานแต่งนะครับ
ครับผม
จานกึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งสิ้นต่อไปกันครับผม ทอละพี่
ครับผมอันนี้เป็นท่อชานสปีดครับผม
ทอสั้นวะ
แม่นครับ
ทอสั้นนะครับ
ครับผม
ทอสั้นเดี๋ยว ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวสิภาพไปฟังเสียงนะครับ มียังอีกครับผม
โช้คครับผมอันนี้เป็นโช้คเดิมครับผม
โช
แต่ว่าใส่คอโหล
คเดิมบ่
ครับผมใส่คอโหล
โชคเดิม
ต่อไปครับผมก็สิเป็นเพลาครับ อันนี้เป็นเพลาเลสครับ
เผาเหรียญ
แม่นครับบ่ฮู้ว่าเป็นของอิหยังคือกันครับ แล้วก็สิมีดุมดุมมันสิเป็นดุมยอครับ
ดุมยอ
ครับ อาร์มนี่ก็เป็นอาร์มยอครับ แต่ว่าบ่อยากตัดโครงครับเสียดายโครง
อ๋อ เป็นอาร์มยอนะครับ
แม่นครับผม
แต่ก็บ่ได้ยอ 100% นะครับ
แม่นครับบ่อยากตัดโครง
80% อะไป
<laughs>
แล้วก็สิมีดุม
ครับผม
นี่เป็นดุมยออันวะ
แม่นครับ บ่ซายแล้วเด้บ่คือตะกี้เด้
แน่นแล้วอันวะ
แม่น
แล้วก็สิมีสเตอร์เห็นป่ะครับ
เออแม่น
สเตอร์มียี่ห้อบ่
สเตอร์ บ่แน่ใจคือกันครับ
บ่มียี่ห้อ
ว่า มีแต่ว่าผมบ่แน่ใจว่ายี่ห้อหยัง
จำบ่ได้ <laughs>
ครับผม ส่วนเบอร์ก็สิเป็นข้างหน้าสิเป็น14ครับข้างหลังผมใส่29
อ๋อ โอเค หน้า14
หลัง29ครับผม
หลัง 29โอเค นะครับกสิประมาณนี้เนาะ
แม่นครับ
ไล่น็อตเลดหน่อยๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปฟังเสียงทอกันนะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงทอกันครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง จัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
เหยียบง่ายครับลูกเดิมครับ
ลูกหยัง ลูกหยัง
เดิมๆ ครับ
ฮะ
เดิม
ลูกเดิม
เดิมครับผม เดิมครับ โนจูนครับผม
เออ ประมาณนี้ครับ นะครับ ไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้
ฮอนด้า
ช่องเอสายหลงนำเลยนะครับผม
ฮอนด้าครับผม 110 ครับ